ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปุ๋ยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ เมื่อวานนี้ครูปุ๋ยได้แจ้งไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะทำการทดสอบการหาตัวไม่ทราบค่าของประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบกัน แต่เดี๋ยวครูปุ๋ยจะทบทวนให้เด็กๆฟังก่อนอีกรอบนะคะ อ่ะ เริ่มเลยถ้าครูปุ๋ยมีประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ ห้า บวก สอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถหาคำตอบได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าช่องสี่เหลี่ยมอยู่หลังเครื่องหมาย เครื่องหมายเท่ากับหาคำตอบได้เลย แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดช่องสี่เหลี่ยมมาอยู่ในตำแหน่งตัวตั้งช่องสี่เหลี่ยมบวก สาม เท่ากับ ห้า ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก ครูปุ๋ยบอกเสมอเลย ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก เราจะต้องเอา เอาอะไรคะ เอาวิธีลบมาช่วยใช่ไหมคะ อย่าง อย่างกับข้อนี้ก็ต้องเอา ห้า ลบ สาม เท่ากับ สองใช่ไหมคะ มาช่วยในการหาคำตอบ เพราะฉะนั้นคำตอบในช่องสี่เหลี่ยม บวก สาม เท่ากับ ห้า นั่นก็คือ สอง นั่นเอง เอาไหม ถ้าช่องสี่เหลี่ยม ครูปุ๋ยให้ไปอยู่ในตำแหน่งตัวบวก อย่างเช่น หก บวก ช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ แปด เราหาคำตอบเลยไม่ได้ใช่ไหมคะต้องเอาวิธีลบมาช่วยก็คือเอา แปด ลบ หก แปด ลบ หก เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้น หก บวก ช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ แปด นั่นก็คือ สอง นั่นเอง อันนี้ง่ายๆใช่ไหมคะ ถ้า ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก ไม่ว่าช่องสี่เหลี่ยมจะอยู่ในตำแหน่งตัวตั้งหรือตัวบวกเราจะต้องใช้วิธีลบมาช่วยในการหาคำตอบ แต่ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่น ช่องสี่เหลี่ยม ลบ หนึ่ง เท่ากับ ห้าเด็กๆก็ต้องทำไมคะ พิจารณาก่อนว่าช่องสี่เหลี่ยมอยู่ในตำแหน่งตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวข้างหน้าจะต้องทำไมกว่าหนึ่งคะ มากกว่าหนึ่งใช่ไหมลูก ถ้ามากกว่าหนึ่งเราต้องใช้อะไรมาช่วย วิธีบวกนั่นเองก็คือเอา ห้า บวก หนึ่ง เท่ากับ หก เพราะฉะนั้นช่องสี่เหลี่ยม ลบ หนึ่ง เท่ากับ ห้า เลขอะไรคะอยู่ในนี้ก็คือเลข หก นั่นเองนะคะ เวลา เวลาคิดเด็กๆจะต้องทำไมคะ พิจารณาด้วย ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ช่องสี่เหลี่ยมอยู่ในตำแหน่งตัวตั้ง ตัวข้างหน้าจะต้องมากกว่าตัวลบใช่ไหมคะ ก็ต้องเอาวิธีบวกมาช่วยในการหาคำตอบ แต่แต่ถ้าเกิดสมมติครูครูปุ๋ยให้เจ็ดลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับสอง อันนี้ช่องสี่เหลี่ยมอยู่ในตำแหน่งตัวลบ ตัวลบต้องทำไมกว่าตัวตั้งคะ ต้องน้อยกว่า ใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบคะ ใช้วิธีลบนั่นคือนั่นเอง ก็เอาเจ็ดลบสอง เจ็ดลบสองเหลือ ห้า เพราะฉะนั้นเจ็ดลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับสอง นั่นก็คือ ห้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะครูปุ๋ยทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก เราจะหาคำตอบโดยการใช้วิธีลบมาช่วยในการหาคำตอบ แต่ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ถ้าตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหน้า ถ้าอยู่ข้างหน้าคำตอบที่ได้ต้องมากขึ้น ก็ต้องใช้วิธีบวก แต่ถ้าเกิดประโยคสัญลักษณ์การลบ ตำแหน่งของช่องสี่เหลี่ยมอยู่ในในอะไรคะ ในตำแหน่งของตัวลบมันต้องน้อยใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้วิธีลบนั่นเอง อ่า ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เปิดหนังสือนะคะ หรือถ้าใครยังไม่มีหนังสือนะคะ เด็กๆปริ้นจากในระบบสคูลไบต์ไปทำได้เลยนะคะ ถ้าไม่ปริ้นก็ทำในสมุดก็ได้นะคะ ข้อสอบมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เด็กๆพิจารณาดีๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ คลิปนี้ครูปุ๋ยขอให้เด็กๆโชคดีนะคะ ในการทำแบบทดสอบเรื่องการหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่านะคะ ครูปุ๋ยขอให้เด็กๆทำได้ทุกข้อเลยได้คะแนนเต็มนะคะ คลิปนี้ครูปุ๋ยขอลาไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ